ก็แล้วว่ามันหน่อยเห็ดเค็มๆเมียน <coughs> สวัสดีและสบายดียามเช้าๆพี่น้องจ้า สบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคน FC ทุกๆท่านเย็นออกจ้อย จ้อยเย็นออกกูแน่
มันชื่อลายครับ
เย็นออกเท่านี้ก็ได้
มันน่า
หน่อยหนึ่งเด้อ สิแกงไก่พี่น้อง เฮาแกงสุกละหม้อหนึ่งพี่น้องจ้า นี่เด้ ฝีมือข้าน้อยเอง
เรียบร้อย
สิแกงหม้อที่สองพี่น้อง อันนี้ลาบปลาฝีมือเฒ่าแม่พี่น้อง ลาบปลานวลจันทร์
สบายดีพี่น้อง
เตรียมการเตรียมงาน
ลาบปลาพี่น้อง
พี่สาวเอื้อย พี่สาวจอย นึ่งข้าวจักหวด สุกจักหวดละเฮ้ย <coughs> เฮ้ย เฮ็ดนางฟ้าน่ะแกงใส่ไก่เป็นอยู่ บ่เป็นบ่เฮ้ย
บ่เลย คนละเรื่อง
ว่าเราพาเพิ่นก็มาฮอดแต่ตี 4 พี่น้องจ้า
สบายดีพี่น้อง
ว่าไปแล้ว
เนาะ ปลาลาบนี่ก็กินเนาะ
ว่าเริ่มมีกินหน้าแล้ว
ก่อนที่เราจะมา
พี่น้องจ้า แม่บักพริกแล้วจะใส่แต่เฮาใส่พุ
บ่เลย เจ้าสิมีเจ้าบวกเจ้าสิเบิด
แม่นบ่
ที่นั่น ใช่ครับ มีที่เอา
ลาบแล้วพี่น้องเอ้ย
ทอดอยู่
จะซิมแล้วแม่
ที่ทอดสอบทอด
อันถ้าแม่เฮ็ดนะพี่น้องเอ้ย เลียศอก ลิ้นเกี่ยวงอน
แต่ว่ากินอันบางคนไปเอาก็บอกลูก
เดี๋ยวอันนี้จังเอาต้มปลานี่ออกไปอันบักอื้อกับพันอุ่นบ่เฮ้ย ต้มปลาออกไปปรุง บ่ทันปรุงพี่น้องเอ้ย
มาปัดก่อน
หัวหมอนี่
ย่างมันติดตีนอยู่
นี่ได้บักน้อยๆนี่พี่น้อง สวัสดีครับ สวัสดีครับ บ่จีไปไก่ดอก อ้าย ยังคือหัวล้านแท้ลูกหล่ะ เฮ้ย ป้า หัวเสาไก่อีหลี เฮ้ย หามเอ้ย ว้า <laughs> บ่เอาไปไก่มันดอก เปิดแพดกลางเว็นจังเบิ่งมันคักๆ หึนนะ หึนนะ หอมนะ ตาสั่ง มาฮอดตะเดิก <coughs> อกหักได้จังใด นี่เด้ เขาเจ้ากะสินี่เด้พี่น้อง หม่องเขาเจ้าเจาะ แล้วก็สิเอาอีสังลงไปนี่แหละ เครื่องพันเนาะ เสากลาง เฮือน อะไรสินน่ะ นั่นคืออะไร คุณยุ้ยอยู่น่ะ หืม ทำไมไม่เอาออก เที่ยวมาจอบแต่ลูกหมอนี่ก็ได้ นี่เด้ เครื่องพันพี่น้อง
อันนี้ปรุงแล้วบ่ต้องมาจิดำ
อันนั้นคือกระทงเก้าห้องกับกระทงหน้างัวสี่อันพี่น้องจ้า เดี๋ยวน้องเตรียมงานเตรียมการซอยกัน ตั้งแต่ตี 2 ตี 2 ตี 3
นอนชั่วโมงเดียวนะ
มึงสิเฮ็ดให้แม่เฮ็ดข้าวเหลืองนะ มึงสิเฮ็ดเองบ่
เจ๊ดำ
เอาโฮมกันบ้านเด้อ เฮ็ดข้าวแต่ละอย่างอะเด้อ ข้าวเหลือง ข้าวดำ ข้าวแดง ข้าวส้ม ข้าวหวาน ก็เอาโฮมกันเมี้ยนน่ะ มันจั่ง
แกงส้ม แกงหวาน ข้าวส้ม ข้าวหวาน
แกงส้ม แกงหวาน
ไม่ใช่เรามาข้าวเปียกนะ
อยู่ในแจนี่เด้อสะ จอย ไปเอาหัวสิงไคนี่นะเฮ้ย แกงไก่มีหัวสิงไค
อยู่ในสวนกูน่ะมันแบะกับเป็ดกิน
เด้นี่ ในหัว สวนไปหาในต้นบักหุ่ง ไปเหยื่อไป เออ
ใช่นะ
เออ
คันน้องอยู่แล้ว
เออ มีอยู่คันน้องน่ะเฮ้ย
คันน้องมันก็บ่ไปแล้วเนาะ มันยังมืดอยู่ <laughs> มันก็สั่งว่า
ทหารสองตัวอยู่อยู่
คันน้องมันอยู่ใกล้กองพรไปเฒ่ากับบ่เฒ่า
ทหารอยู่อยู่แต่ในเถียงน่ะ
มันไปแล้ว เออ ด้านนอกก็จะเป็นยำพี่น้อง บ่าวมี
ไปแต่มาหาบ่นาเนาะ
มันสิมีหยังเจ๊ดำวะ เมื่อวานนี่วันศีลนะจอย
ได้ผักอีตู่ใส่แล้ว บ่ต้องก็ได้นะ หัวสิงไคนะ
ไปเอาอีน้องบ่ใกล้เอื้อยในเนาะจอย มึงบ่ย่านก็ได้
กูว่าไปเหยื่อในสวนไปหา
ขอเล่ามีบ่
เอิ้นคอเลยแหละ ในต้นบักหุ่งแล้วนี่น่ะ บ่มีติเฮ้ย จอย มึงไปส่องมึงดู ใครกว่ามึงสิลงคันน้องแม่เฒ่า
พอแล้ว พอแล้ว หัวสิงไค
อือ
มา มา พี่พาไปก่อน เอาโคกมา
เดี๋ยวมันเอาไปเอาโคกนี่แหละ
มันจะเมื่อยให้เขาคนซอยติแม่
บ่ใส่หัวสิงไคมันก็บ่แซ่บเนาะ
แม่
เสริมเบิดเท่านี้สู
เอามาอีก เสริมนะ จงไว้ใส่หยังอีก มังยากากยามสาวๆ เอ้า อิหยังอันนี้น่ะ เขาสิแกงใส่หยังวะ หึ บ่ บักอื้อเขาสิแกงใส่หยัง น้ำยำบ่มีพี่น้องจ้า นี่หม้อยังซะ แกงเห็ดฟาง
ก็เลยจอยไปอันเออคอหัวสะ
<laughs> พี่น้อง อีจอยคอหัวสิงไคพี่น้อง บ่มีบ่ในสวนบักหุ่งน่ะ อันนี้คือไข่อะ แม่น้องดาน จะปาดใส่พาข้าวใช่ไหม อือหือ หมาอีดำก็ลอยขึ้นมาแต่เถียงนา มันคือขึ้นมาได้วะ บ่ลูก น้ำคือขึ้นมาได้อันนี้นะ หึ โอ้ย ตะกะบาปเนาะสู มึงแล้วมื้อนี้ เอา เปิดมาก็เจอเลย ด่าหลานเขยพี่น้องเอ้ย เจ๊ บ่าวหมี
ฟักทอง
โจ้บักอือ
โจ้
เขาเอิ้นอิหยังเฮ้ย บวชชี บวชบักอือ แม่นบ่
คันโจ้มันสิมุ่นอุ้ยปุ้ย
แม่น บวชฟักทอง
นั่นนี่มันจะแซ่บ โจ้นี่มันปานใด
หอมหวานกะทิเข้มข้น
อุ้ย อยากเด้อเฮ้ย เอา
พอดีเนิบๆ สิบ่ให้มันเละเด้
ได้ทางใน
ความจริงเขาต้องแช่น้ำปูนใสก่อน
อันบักอือนะ อ๋อ
มันสิบ่ มันสุกแล้วมันสิบ่เปื่อย บ่เละ บ่เละนะ มันสิสุกแบบแข็งๆ อะ
บวชบักอึพี่น้องเอ้ย ทางไลเอาไปบวชอยู่วัด อันนี้มาบวชอยู่หม้อ ปาโทรศัพท์ลูกชายไว้อยู่พู้น ข้าวยังข้าวเย็นบ่ตัวนี้ เออ ปรุงโลด นี่คือลาบปลาฝีมือเฒ่าแม่เจ้า
อ้าว บ่หนึ่งต่อบ่นะ
นี่เด้ นั่น อุ่นข้าวเย็นนะ
เออ อุ่นข้าวเย็น
ได้แล้วบ่ที่เขา
นี่เด้พี่น้อง ข้าวเหลือง ข้าวส้ม ข้าวหวาน ข้าวแดง ข้าวดำ อันนี้ปิ้ง ปลาจี่ซี้นเผา เอา ปลาจี่ซี้นเผาไปแล้วอะ <laughs> เอ้ บ่าวมิวว่าขวัญพี่น้อง สองช่อง ช่องเดียวยังบ่พอ ยังเอาโตบ่รอดนะ เอาโตตำให้ยังอีกเฮ้ย
ใส่เพิ่มบ่เผ็ด เอารสจัด
ๆ แล้วแหละพี่น้อง ถ้าคารสนี่หมุ่นบ่เฮ้ยบ่ ต้องเฮ็ดค่อยๆ เฮ้ย เอ็งอยากซีมเด้เฮ้ย สิซีมหรือสิกินว่าซั่นพี่น้อง ซีมกับกินก็อันเดียวกันตัวเนาะ พี่น้องเอ้ย มันทำให้อดใจไม่ไหว อ้าว ผักยังบ่ได้ซอยติเธอ
พอแล้ว
อ๋อ จะซีมไหม โอเค แค่นี้ แค่นี้อะพี่น้อง ซีมอยู่นี่แหละ แล้วพี่น้อง แล้วไปหม้อที่สอง ฝีมือของเฮาเองพี่น้องจ้า แกงไก่ แกงไก่บ้าน ร่อน เฮ้ย หม้อนี่มึงซีมด้วย จะว่าแซ่บกว่าหม้อนะเฮ้ย อันนี้หม้อที่หนึ่ง สุกไปเรียบร้อยพี่น้องจ้า <coughs> ต้มไข่ หมดข้าวก็ยังอยู่ ป้า อีแม่ซ้อนหาก็ลงมา ยังก็ลงมาแต่เดิกแท้สะอีแม่ <laughs> บอกประสนเรา <laughs>
เตรียมพร้อมหมดแล้ว
เอ้า
พาเขาเข้ากิน โอเจ๊ อันนี้เนี่ย
อะไรคะ
น้ำ
หมู เฮ้ย อันนี้บ่ทันปรุง นี่ ต้มปลาบ่ทันปรุง เองสิปรุง เองลืม เอาออกไปเฮ้ย เอาออกไปปรุงเฮ้ย เอาไปอุ่นโลด
เสียม
อยู่ทาง
อยู่ทางนี้
อยู่ทางต้นมะฮุ่งเนี่ย แต่มันอยู่ข้างนอก
เจ๊ดำน่ะเมือแต่งหน้าอะไรวะซั่น หาก็ขึ้นมา
สบายดีพี่น้อง
เอาเฮ้ย ขั่วลาบ เฮ้ย ขั่วลาบบาดนี้ ขั่วลาบปลาดิบ
ไม่ใช่จอม
เด้ ตัวมึงล้างขนาดนะ ตักเอาโลด ถ้วยอยู่ในพุ้น เพิ่นกำลังขุดขุมสี่แจพี่น้อง ขุดอ้อมเฮือน สี่แจเฮือนพี่น้อง เป็นสังกะสีตอกใส่ไม้พี่น้องจ้า จ้า มันสุกแล้วมั้ง
กำลังสิหาอยู่
เองสิขั่วลาบปลา เอาออกมาตักเบิ่งอันหนึ่งเลย
ไป
อุ้ย กำลังสิขั่วลาบปลาพี่น้องจ้า มึงใส่น้ำปลาแล้ว
ขั่วเอาอันอีกถุงหนึ่งโอ้ย
เพราะว่าส่วนหลายมันหลายไปนี่มันบ่กินดิบเบิดดอก ส่วนหลายก็สิกินสุกหั้นแหละ ปลานวลจันทร์
พอบ่
โอเค แม่เราเฮ็ดเผื่อไว้อยู่แล้ว
อุ่นข้าวเย็นบ่ต้น
เด้อถ้วย โอ้ย รำคาญมึงเด้อเอี่ยงเอ้ย จักฮ้องอีหยังเด้ โอ้ย เสียดายเด้ ปาดโธ่พี่น้องเอ้ย สุดยอด
ลาบแล้วบ่ได้พี่น้อง
บ่แม่นลาบปลา แล้วก็คาครกไว้หั่นแหละตัวนี้ก็ เหลือว่าซั่น ผู้เจ้าบ่มาก็ได้
เออ ควร
เจ้าสิไปถิ่มใช่ไหม ไว้ในนี่บ่ ข้าวน่ะ เออ ข้าวตัวจ้ำ เอามาใส่กระทง
กระทงใหญ่กะใส่บีอันละน้อยละน้อย
เตะแม่มันนั่น
อันนี้
ชามใหญ่ตัวใด
ใส่บัดนี้ ขาวดำขาวแดงไปยาย
ทางเบิดแล้วบ่
ทางแรกบ่แล้ว
กระบุ จ้อยซ้อมดูกะปีคันชามใหญ่
ใส่กระทงแล้ววะพ่อ
กระทงกะใส่ อันนั้นกะใส่คือกัน
ยายใส่กระทงนี่
แม่ แม่ย่อออกแต่กระซ้ำดูแม่
อันนั้นกะใส่คือกัน ฟันสิบ่เคยสูตรถอด แล้วอันนั้นกะเช้า
กระทงอันบ่ได้ไปแปะใส่นะฮะบ่
กะแปหั่นแหละ
กระทงนี่แหละ ไปแปฮ้านน่
ะ เออ กะสี่แจหั่นน่
ะ เอากระทง กระทงหน้างัวนี่ กระทงหน้างัว
กระทงคืออันเขาเจ้าเฮ็ดใส่ได้คือน่
ะ ได้สี่แล้วบ่ะ
กะสี่แล้วนั่นน่
เออ กะเก็บใส่ ใส่ขันห้านี่เด้อ แต่งขันห้าใส่ซะก่อนจั่งใส่
มีดอกไม้บ่แหละ
มีแล้วดอกไม้ขันห้า
ไปเลย เก็บดอกไม้
เออ เขาสิเอาขัน เขาสิใส่
เออ
แต่งขันห้าแล้วใส่เทียนข้างในนี่นะ เออ
เทียนมีหรือว่า
ซื้อมาแล้ว
เออ
เอาไปทางเดียวกัน
มาแต่งใส่
ดอกไม้ ดอกไม้อยู่ไสนาง
ดอกไม้
กระจ้ำกระจ้ำสองเผือนให้กู
จ้ำให้มันมิดไปเลย
เอาขาวกะดำกะแดงเด้อ ซี้นปิ้งปลาจี่
นี่ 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 ซี้นปิ้งปลาจี่
ยายใส่เบิดสี่
เออ
หมากแข้งหมากเขือกะยายไปเบิดสี่ ยายอันปิดใส่หน่วยสามสี่หน่วยกะใส่ ใส่คู่ทงน่
ะ เอามา
ทงน้อยกะใส่เทน
เออ
หมากแข้งอะ หมากแข้งอะ
แข้งหมากเขือน่ะ
เฮ้ย
เขือบ่ปลูกเด้อ
ในตู้เพิ่นสิอึดติเขาเอามา
ปุ้ย ว่ามะเขืออีกนะปุ้ย มะเขือในกระสอบในเตียงน่ะ
เออ ใส่คู่แนว ใส่คู่อัน หมากแข้งหมากเขือ
อย่างละหน่อย
แข้งพอแล้วบ่นี่
ให้มันว่า มันวาง
มะเขือ มะเขือมาเนี่ย
ลูกค้าไป มะเขือ ทงหน้างัวของเว้นกินมื้อเช้า เออ ไปแล้วมัน
พ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง สบายดีเด้อ ขอบคุณทุกๆกำลังใจ ทุกๆคอมเมนต์ คำติชมพี่น้องจ้ะ สำบายดี
พี่นางจำไว้